เป็นเวทีแรกนะครับที่จัดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นครับจากทั้งหมด สี่ เวที สี่ ภูมิภาค มีเป้าหมายก็คือให้ความรู้และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการคัดเลือกสวตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็เปิดพื้นที่ในการรับฟังข้อมูลความคิดเห็นของประชาชนครับ บรรยากาศในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ค่อนข้างคึกคักครับ มีการตั้งคำถามถึงกระบวนการเลือกสวว่าเป็นการคัดเลือกที่ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนทำให้เกิดความกังวลครับว่าจะได้สวแบบไหนมาทำหน้าที่สำคัญ และสามารถถ่วงดุลอำนาจนิติบัญญัติรวมไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
วชุดนี้พวกฉันเป็นคนเลือกพวกเราเป็นคนเลือกฉะนั้นแล้วกฎหมายที่ออกมาต่างๆหรือว่าอะไรมามันอาจจะชอบธรรมมากกว่าการที่สวชุดที่เขาไม่ได้เลือกมาซึ่งตรงกระบวนการตรงนี้ครับผมรู้สึกว่าผมอ่าคืออ่าเขาเรียกว่าเป็นข้อเสนอแนะของท่านอาจารย์ปริญญาครับที่เคยให้สัมภาษณ์จากช่องทางข่าวว่าที่จริงกระบวนการแบบนี้มันโอเคนะครับที่ให้มีตัวแทนของกลุ่มอาชีพต่างๆเข้าไปเป็นทำหน้าที่เป็นเป็นเป็นตัวแทนของประชาชนแต่ว่าเพียงแค่เราอาจจะเพิ่มกระบวนการในขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนระดับประเทศที่อาจจะให้ผู้สมัครที่เหลือทั้งหมดที่ผ่านการเข้ารอบสู่รอบ Final List ครับให้ประชาชนทั่วประเทศได้มีการเห็นและทราบว่าเขาคือใครและให้เขาเป็นกรรมการชุดสุดท้ายในการตัดสินในการเลือกสวเข้ามาทำงานแทนพวกเขาครับ
นอกจากการแลกเปลี่ยนมุมมองต่อการเลือกสวแล้วก็ยังมีการร่วมโหวตฉากทัศน์สามฉากทัศน์สะท้อนการเลือกสวโดยระบุว่าครั้งนี้คนไทยจะได้อะไรนะคะซึ่งฉากทัศน์ที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดก็คือฉากทัศน์ที่สองภาคส่วนต่างๆผลักดันให้มีตัวแทนภาคประชาชนทุกภาคส่วนสมัครเข้ารับการสรรหาสวนำไปสู่บรรยากาศการเมืองในรัฐสภาที่เข้มข้นขึ้นเพราะมีสวที่ประกาศตัวว่าเป็นเสียงของประชาชนเข้าไปทำหน้าที่และภาคประชาชนก็สามารถสร้างกลไกการทำงานร่วมกับสวได้ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็สะท้อนนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มีความเป็นประชาธิปไตย ภาคประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมากเพียงพอแล้ว ขณะที่รองศาสตราจารย์วนิดาแสงสารพันธ์ คณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ร่วมแลกเปลี่ยนประเด็นการเลือกสวครับ มองว่าแม้จะดำเนินไปตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด แต่สิ่งสำคัญก็คือการเห็นปรากฏการณ์คนรุ่นใหม่และประชาชนตื่นตัวให้ความสนใจการเมืองมากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการพัฒนากระบวนการประชาธิปไตยที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตครับ